จัดทีมนักเตะฟรี TOTS ลงแรงกันนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของนักเตะฟรีที่ได้จากการแลกเปลี่ยนนะครับจะเอามาลงแรงเลยครับนี่ครับเพิ่งมาใหม่ๆเลยครับเมื่อกี้ครับวันนี้ครับแฮร์รี่เคนเนี่ยเพิ่งแลกได้เลยครับ แล้วก็นี่ครับนำทีมมาโดยทางซ้ายครับเซนต์แม็กซิแมงทางขวาเป็นไดเยอร์นะครับกลางสามตัวเป็นกอเลสกาครับลอตเตอร์ชีกนะครับเวอร์แมนนะครับแบ็กซ้ายเอสตูปิยานนะครับนี่เซนเตอร์ครับคาวันโยคู่กับโคเลอร์เลยครับแล้วก็ ซิมิคาร์ดนะครับเป็นแบ็คขวานะครับยังไม่มีแบ็คขวาครับประตูเป็นมูเซล่านะครับนี่ครับสำรองสามตัวแอนตอนโซบอลไลแล้วก็ชูโชเฮอร์นันเดสนะครับ มาดูนะครับนักเตะฟรีลงแรงจะโหดขนาดไหนครับไปเลยครับ ฟรีลงแรงครับไปครับ เจออะไรเนี่ยครับเก้าหกเก้าหกเก้าห้านะครับมาครับมาดูแผนการเล่นของเขาหน่อยครับ ของผมสี่สามสาม Attack นะครับมาดูนะครับ อีกทีมแล้วครับสี่สามสาม Attack เหมือนกันโอ้โหกองหน้าเขาบาโลเตลลี่นะครับซาร่าซอนนะครับ มาดูนะครับจะสู้ได้ไหมครับนักเตะฟรี TOTS นะครับที่ได้จากการแลกเปลี่ยนลงแรงนะครับ ไปแล้วครับโกเลสกาเอสตูปิยานนะครับคืนมาครับโกเลสกา มาที่รอบตาชีครับ เวตแมนนะครับรอบตาชีครับ เซนต์แม็กซิแมงครับกอเลสกาครับบาเยิร์นครับนำขบวนโอ้โหโดน เหม็นไว้ครับ ลอตตาชีกโอ้โหหลุดตำแหน่งครับ โอ้โหหลุดตำแหน่งครับประตูออกมาโอ้โหโดนยำครับ บาโลเตลลี่นะโอ้โหนี่เห็นงานดูท่า อ่าตัวนี้ก็โหดนะเพิ่งเข้ามาใหม่พฤหัสที่แล้วเลยนะครับ มาพร้อมกวนกับพี่โดนะครับ แฮร์รี่เคนครับยังไม่โดนบอลเลยครับโดนตอนขี่อย่างเดียวครับเวตมานนะครับ แฮร์รี่เคนครับไปครับกอเลสกา ให้มาครับเซนต์แม็กซิมัง ตัวนี้ไวนะครับ หลอกโอ้โหหลอกก็ติด โรดี้โอ้โหเขามีโรดี้โอ้โหบาโลเตลลี่ตัวมันใหญ่จริงนะครับน่าเล่นเหมือนกันนะบาโลเตลลี่เนี่ย คาวาโยครับริคาโดคาวาโยครับเอสตูปิยานเซนต์แม็กซิมังครับ ให้มาครับกอเลสกาครับเอาลุดลูกนี้ ล็อกตะชีก แฮร์รี่เคนปั่นดิครับโอ้โหติดมือลิซอนนะ เบาไว้ด้วยนะครับ โยนมุมครับลูกนี้ครับ โยนเสาหนึ่งครับ คืนใหม่ๆครับล็อกตาชีกโอ้โหโดนดักเลยครับซาร่า ไปครับ โอ้โหโรดี้โอ้โหโรดี้ต่อไข่ตามครับ โอ้โหคาวาโยนี่ใช้ได้นะครับริคาโดคาวาโยวิ่งมาจากไหนครับ โอเลสกาครับ ไม่ตีบวกไม่อะไรเลยนะครับ ทีมผมนักเตะฟรีครับมาลงแรงครับ เอ้าส่งอะไรอย่างงี้ โอ้โหโคเลอร์ นี่ครับกองหลังตัวใหม่ครับตำนานนะครับเก้าเจ็ด มาใน TOTS นะครับ เซนแม็กซิแมงครับ แฮร์รี่เคนครับ โอ้กระดกบอลหนี โอ้โห แฮร์รี่เคนติดนะครับ แฮร์รี่เคนเสียดายนะมันสามดาวถ้ามันสี่ดาวนี่มันจะโหดมากเลยนะครับ จบครึ่งแรกโดนนำหนึ่งศูนย์นะครับ มาดูนะครับ ครึ่งหลังจะสู้ได้ไหมครับ เดี๋ยวสักนาทีที่หกสิบลองเปลี่ยนตัวผู้เล่นหน่อยครับ ไปครับ ดาวซันโวบุนเดสลีกานะครับ แต่ต้องอกหักกับยูฟ่าอีกแล้วนะครับ แฮร์รี่เคนราชาไร้ถ้วยจริงๆครับ ไปครับลูกนี้ไดเออร์ โอ้โหโดนกิมาโดมันเร็วจริงๆครับกิมาโด คาวาโยครับริคาโดคาวาโย ดีครับลูกนี้ก็ยิงลั่นนะครับ อย่างนั้นผมโดนสองศูนย์ไปแล้วอุ้ยมันเขามาดักเลยครับ มาครับกอเลสกาครับยังไม่มีโอกาสได้ยิงสักเท่าไหร่เลยครับ เวเทอร์แมนนะครับ ไดเออร์โอ้โหลูกนี้หลอกสวยสวยสวยแฮร์รี่เคนเข้าฮอตเลยลูกนี้ มองไม่ได้ครับ โอ้โหเขาเปลี่ยนตัวแล้วครับ เขาหรือเราเราเนี่ยเราเปลี่ยนตัวไปแล้วครับลูกเมื่อกี้ โอ้โหเสร็จครับลูกนี้โคเลอร์มาครับโตกลับครับเวทมานครับแฮร์รี่เคนครับทะลุช่องไว้ไม่ใช่แฮร์รี่เคนครับ วิ่งไม่ทันเขาแน่เราไม่ตัวไม่ได้ตีบวกครับลูกแต่ลูกนี้สุดยอดครับเน่งๆครับโอ้โหตีเสมอ การต่อบอลนะโอ้ยแจ๋วเลยโอ้ยตัวนี้วิ่งทำช่องดีนะ เอาเปลี่ยนโกเลสกาออกครับส่งโดมินิกโซบอลไลน์มานะครับโอ้โห มาดูกันครับ เอาติดนะครับมาดูครับจะสู้ได้ไหมครับอีกสิบกว่านาทีครับ เอากดดันแล้วครับเขาครับโดนตีเสมอนะครับ เฮ้ยบาโลเตลลี่โอ้โหโยกหลบแล้วมันปั่นโอ้โหโอ้โหประตูเราเซฟครับมูเซล่านะครับ ลูกมงแล้วโดนโอ้ยโอ้โหนี่เล่นสั้นมาแล้วให้ซาร่าปั่นแน่เลยลูกนี้ บังงอนโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว ประกบไม่ทันนะครับโอ้โดนไปเลยจริงๆด้วยครับ แม่ซาร่าซูยูดเลยนะครับละหมาดเลยนะครับขอพรพระเจ้านะครับลูกนี้ ขอบคุณพระเจ้านะครับซาร่ายิงเข้า โอ้โหปั่นหนีโอ้โหไม่ มุมนิดเดียวนะครับพี่แก ไม่เป็นไรครับเวลายังมีเหลือเราต้องมั่นใจว่าเราจะตีเสมอได้นะครับ ไม่ยอมแพ้ครับผม ไม่ยอมแพ้ครับทำทางไหมครับโดมินิกโซบอลไลน์ โยน แกล้งอะไรเนาะ โดมินิกโซบอลไลน์ครับโอเคครับอีกทีนึงครับเราจะหมดเวลาแล้วครับ โอ้โหจบนะครับ สรุปนักเตะ ที โอ ที เอส ตัวแรกเปลี่ยนฟรีนะครับเอามาสู้ได้อยู่เหมือนกันนะครับถ้า train แล้วอัพเม็ดกันหน่อยนะครับโอ้โหสู้ได้สนุกเหมือนกันนะครับลงแรงนะครับ นี่ขนาดตัวไม่ top นะครับของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัว top นี่คงจะสนุกน่าดูนะครับโอเคครับถ้าชอบใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับนี่ครับดูกันอีกทีนะครับขอบคุณครับ